สวัสดีเจ้า วันนี้สมศรีจะมาทำแซนด์วิชเจ้า เข้าห้องประชุมแหมแล้ววันเนี้ย พนักงานนักวันเนี้ย งานคนนักวันเนี้ย พนักงานมาจากต่างจังหวัดนะคะ มาประชุมนักเนาะ สมศรีก็ทำแซนด์วิชขึ้นห้องประชุมค่ะ นี่สมศรีก็ใส่ซอสลงไปขนมปังนะคะ แซนด์วิชนั่นแหละ ได้ขนมปังแซนด์วิช ทาซอสลงไปก่อน โอ้ย อิดวันเนี้ย ได้พักผ่อนเลย หัวฟูหมด แข้งขา ขา อันหยังนะ เปิ้นฮ้องหยัง ขาไขว้กั๋นหมดอีกอะ <laughs> ทาครีม ทาซอสแล้วก็เอาสลัดลงไปค่ะ นี่แหละทำงานเป๋นกุ๊กนะ มันจะได้อยู่ได้หยัง อันไหนมันเป๋นก็ต้องเป๋น อันไหนทำได้บ่ได้ก็ต้องความจ๋ำ จ๋ำอย่างเดียวค่ะ ลูกพี่จะสอน ถ้าถามแหมรอบก็ เฮาก็จ๋ำเอาแหละ เฮาก็จ๋ำเอา แล้วเฮาก็เยียะคนเดียวไง ธรรมดาเนาะ ดีแล้ว อิดก็เยียะจะได้ อดเอา ดีแล้วไปปลูก ฮับจ้างปลูกมันวันละ 300 ฮ้อนก็ฮ้อนเนาะ เยียะได้ ฟ้องบ่ใค่มาหื้อมันต๋าย มันยังได้มาบ่ คนในใค่ออก คนนอกใค่เข้า อดทนสู้ๆ สมศรี บอกตั๋วเอง <laughs> บางเตื้อก็ม่วนนะทำงานนะ แต่บางเตื้อก็เหนื่อย คนอยู่บ้านนี่สบายนะ โอ้ย เหนื่อย เยียะได้ อันนี้สมศรีใส่ไก่นะคะ แซนด์วิชไก่ ไปคิดซะว่าคนตี้เปิ้นอยู่เมืองไทย เปิ้นใค่มาทำงานเมืองนอกนะ ผ่องใค่มาจะต๋ายยังได้มา เฮาได้มาแล้วก็สู้ต่อไป อดเอา เยียะได้บ่ เพื่อวันข้างหน้า ปลอบใจตัวเอง ต้องสู้ค่ะ นี่สมศรีใส่แตงลงไปนะคะ แตงเนี่ย แตงนั่นแหละ หั่นบางๆ แล้วก็ใส่ลงไป วันนี้สมศรีชงกาแฟไปกี่ลิตรวะ โอ้ 20 ลิตรนะ ชงกาแฟ อันนี้ใส่พริกหยวกนะคะ เอาไส้มันออกแล้วก็หั่น แล้วก็เอาใส่ สีเหลืองนี่คือพริกหยวก ลูกพี่ก็ทำอาหารหื้อคน อะหยังก็ได้ หื้อคนตี้ลงมากิ๋นข้างล่างกิ๋นอาหารบุฟเฟ่ต์ อันนี้สมศรีทำขึ้นห้องประชุมนะคะ ชงกาแฟตวย อันนี้แครอทดอง แครอทดองนะลำนะ สมศรีชอบ ชอบ เอ้ย อากาศก็ฮ้อน อยู่ในตี้ทำงานนะมันฮ้อน ถ้าเป๋นเมืองไทยเขาจะเปิดแอร์นะบ่ เปิดแอร์ เปิดพัดลมไว้น่ะเนาะ แต่บ้านฝรั่งเปิด ไม่มีแอร์ค่ะ ในทำงาน อันนี้มะเขือเทศ มะเขือเทศอบ เป๋นหวัดละสมศรี นี่ก็เสร็จละ เดี๋ยวสมศรีก็ใส่เบเกนนะคะ อันนี้เบเกนอบ เสร็จเรียบร้อย กำเดียวก็เอาหน้าค่ะ อะหยังวะ หน้าขนมปังเลย หน้าแซนด์วิชเนี่ย ทาซอสแล้วก็เอามาโปะ โปะแหมกำ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ